โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Donut ST กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเพราะผมติดเรียนนิดหน่อยนะ ตอนนี้เพิ่งสอบเสร็จได้หนึ่งอาทิตย์เนาะก็ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะ เพราะแต่ว่าผมเล่นเล่นทุกวันนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในศึกดวลนะครับศึกดวลของเซิร์ฟเนาะ โอเค เอ่อตอนนี้ผมกำลังส่องอีกคนอยู่นะ เพราะว่าคนนี้ ผมน่าจะเคยแพ้เขาอยู่นะ ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ แต่ว่าเขาแบบ ถ้าใส่ตัวที่แบบความเร็วเยอะกว่าผม ผมก็แพ้เนาะ เพราะผมเคยแพ้อยู่นะ อ๋อ แล้วก็มีคนที่แบบคิดว่าน่าจะได้ ได้แชมป์ในรอบนี้นะครับ เพราะน่าจะเป็นคนนี้เนาะ เพราะว่าซิวซุย <laughs> ซุยริวเขาสี่ดาว สี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงเนาะ โอเคเราไปดู ไปดูเขาหน่อยไหม โอเคฮะ ผมคิดว่าคนนี้น่าจะได้แชมป์เนาะ <coughs> เพราะว่าเขามีจักรจักรพรรดิเด็กด้วยนะฮะ เพราะว่าซุยริวน่าจะต่อยไม่เข้านะครับ เพราะว่าจักรพรรดิเด็ดถ้า เอ้ยจักรพรรดิจักรพรรดิเด็กถ้ามีมันจะ ทำให้ไม่ติดกระดูกหักสีเหลืองเนาะ ก็ไม่ได้พูดไม่ได้อัดคลิปนานก็ติดติดขัดขัดหน่อยนะ ก็ตอนนี้ทีมผมไปแบบไกลมากแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปประมาณเดือนครึ่งหรือเปล่า น่าจะเดือนครึ่งเนาะ แต่ว่าทีมผมพัฒนาไปเยอะมากแล้วฮะ ตอนนี้มี King ยู อาร์ แล้วก็ซุยริวนะฮะ ก็ไม่ได้อัดคลิปไว้ให้ทุกคนดูนะครับ เพราะตอนนั้นมันยุ่งมากนะฮะ เตรียมตัวสอบแล้วก็ต้อง เล่นด้วยนะ ทำอะไรไม่ทันจริงๆ ตอนนี้ก็เพิ่งว่างกลับมาอัดคลิปนะ แล้วดูซุยริวทีมเขาอาวุธสามดาวนะครับ สิบหกล้านต่อยเข้าไป ยี่สิบแปดล้าน ต่อยเข้าไป สามสิบห้าล้าน ผม <laughs> ผมน่าจะไม่ไหวนะ ผมน่าจะแพ้คนนี้นะ โอเค เรามาดูคู่ต่อสู้ปัจจุบันที่เราต้องเจอกันดีกว่านะ ก็จะมาพาดูอันดับด้วยเนาะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ คนที่เราต้องเจออยู่ top แบบ top สุดๆนะ อันดับ พี วี พี อยู่ที่ สิบเอ็ด เนาะ โอเค ใครที่อยากให้ผมรีวิวรหัสนะฮะ จากที่ห่างหายไปเดือนครึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็คิดถึงกันหรือเปล่านะ คือแบบไม่ได้ลงคลิปนานมากนะ ตอนนี้ผมก็เช็คความเร็วเนาะ ก็จะมีคิงเขานะครับที่เร็วที่สุด โอเค เรามาดูความเร็วซุยริวเรา คิงเขามันสามร้อยแปดสิบเราไม่ทันอยู่แล้วนะ แต่ว่า คิงเป็นตัว support น่าจะทำอะไรได้ไม่มากนะครับ ผมคิดว่าซุยริวผมก็น่าจะเร็วพอแล้วแหละที่จะเปิดก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะเอาลงหรือเปล่าเนาะ เพราะคิงเขาถึงมากเลยอะระดับสี่ของพลังเนาะ แบบดูเลือดโคตรเยอะ โอเค กาโร่เขาสามร้อยยี่สิบสี่เนาะ ก็ ความเร็วห่างกันห้าหน่วยนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะไหวนะ โอเค ตอนนี้เหลือ ห้าสิบวิแล้วนะครับ จัดทีมไม่ได้แล้วเนาะ เราก็จะมารอดูกันครับ ก็ฝั่งนี้ โอ้ มีอะตอมิกกันทุกคนเลยนะฮะ โอ้โห ทุกคนเลยสี่คน ฝั่งเรามีคิง คนนี้ คนนี้ก็ตึงนะฮะ แมว แมวทอดไข่นะ ค่อนข้างตึงเลยทีเดียว โอเค เหลือ ยี่สิบห้าวินะ ผมคิดว่าคนนี้น่าจะได้แชมป์เนาะ คือแบบเขาปั้น ปั้นทีมฮีโร่ได้โหดมากเลยนะครับ โอเค เราไปดูทางศึกดวลปีศาจนะ อันนี้คือ top เซิร์ฟเรานะ top หนึ่ง เซซีโร่นะ ก็เป็นพี่ในกิลด์นะครับผม กิลด์เราก็เข้ามาค่อนข้างเยอะ โอเค เริ่มแล้วครับ เรามาดูกันเลยฮะ ก็เป็นคิงเขาได้เปิดก่อนจริงๆด้วยนะครับ ก็ ทำการ buff กระหน่ำ <laughs> buff กระหน่ำสีแดงให้กับกาโร่นะ แล้วก็ฟูกิ อันนี้เป็นการไล่โจมตีเนาะ ทีมสีฟ้าจะได้ไล่โจมตีก่อนนะ แล้วผมก็มี rune ไล่โจมตีอยู่นะ แต่ผมอยู่ทีมสีแดงนะ ก็ ช้าไปกว่าเขานะครับ โอเค มาดู damage กันนะ damage ไล่โจมตีก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะ กาโร่ซัดมาที่ ห้าหมื่น ครับ ต่อด้วย พายุนรกข้างนะ อืม สองล้าน ได้อยู่ได้อยู่ กระบองเหล็กเราฟาดเข้าไปอะ ไล่โจมตีแปดแสน จีนอสกระโดดเข้าไปปืนใหญ่จากกลนะ สองหมื่นสี่ คิงทำการ buff กระหน่ำสีแดงให้กับซูริวนะ แล้วก็ ฟูบุกิเนาะ แล้วก็พัดกลับไปฮะ ที่ เดี๋ยวนะ ยี่สิบเจ็ดล้าน เราต่อยไปครับ ซุยริวสิบล้านนะ ซุยริวบาคังกระโดด สิบเอ็ดล้าน แล้วก็สี่ล้านนะ แล้วคิง buff กระหน่ำมาอีกรอบนึงอะ แล้วก็ buff เลือดให้ทีมเราโดดต่อยไป สิบสองล้าน แล้วฟูยใครอะ ไม่ใช่ฟูยใคร <laughs> ภาคผิด ฟูยใครมันต้องพี่สาว โอ้โห กาโร่ เวอร์เกินไปหรือเปล่า สี่สิบเก้าล้าน ผมไม่ได้นับเลขผิดใช่ไหมมันสี่สิบเก้าล้านจริงๆนะท่านผู้ชม ซัดมาต่อไล่โจมตีต่อที่สี่ล้าน damage แล้ว พายุนรกมา โอ้โห ห้าล้านนะค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียว ปั่นมาอีกทีอะ damage อยู่ที่สิบหกล้านนะครับ โอ้โห ซึ่ง ฟูกิเราตายเป็นพี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เหลือซุยริวคิงนะ แล้วก็กระบองเหล็กที่ยังสามารถลุกขึ้นมาได้นะครับ คิงเรา buff ขึ้นมา เพิ่มเลือดขาวนั่นเอง แล้วโดนทุบหัวไป กระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นซอมบี้แมน โอ้โห ปั่นผิดตัว ไปปั่นจีนออีก แล้วก็ปั่นปั่นนะ โอ้โห ค่อนข้างแรงอยู่นะ แล้วจีนอเราลุกขึ้นมา สี่ damage ยิงไปสองแสนนะ โห โดนเคาะกลับมาตายเลย หน้าหงายนะ ก็ทีมเขามันแรงมากๆเลยนะครับผม แล้วคิง คิงเอนจินมา เพิ่มหลอดเลือดขาว แล้วไล่โจมตีต่อเลยนะ คิง เพิ่มหลอดเลือดไปสองรอบแล้วกาโร่ อืม ปล่อยหมัดนะฮะ หนึ่งล้านแล้วก็ ฟูบุกินะ ตามต่อมาที่ล้านเจ็ดแล้ว กระบองเหล็กเราไปปั่นนะหกแสน เป็นการไล่โจมตีนะฮะ damage ก็อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ซิลซุยริวเราไปต่อยอะแสนหนึ่ง กระโดดต่อย ปาบ โอ้โห สิบแปดล้านนะ ต่อยต่อสี่ล้านนะ ก็ซุยริวเราค่อนข้างหวังหวังผลได้อยู่นะ โอ้โห ลิ้นพันไปหมดแหละ ต่อยไปนะ คิดว่า โอ้โห แต่มันก็สูสีอยู่นะ ผมเคยแบบโดนกับเขา เขาเหลือคิงตัวเดียวแล้วผมแพ้เนาะ แต่ตอนนั้นมันนานมากแล้วนะ ตั้งแต่คิงเข้าใหม่ๆแล้วเขาปั้นแบบปั้นคิงสุดมากนะครับท่านผู้ชม เรามาดูว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่านะ โอเค ซอมบี้แมนเขา ไล่โจมตีมาแล้ว ฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะ แล้วเราก็ โห แรงอยู่นะ รูนเราแปดแสนเลยนะ โอเค คิง buff เลือดขึ้นมา แล้วก็บองเหล็กเราลุกขึ้นมา โอ้โห เก้าแสน ปั่นคิงต่อสองล้านนะ เป็นกระดูกหักที่ทำไว้เนาะ แล้วก็สี่ล้านนะ ก็ค่อนข้างแรงเลยนะ แล้วคิงเขา buff ขึ้นมาอีกสองรอบนะครับ เป็นการไล่โจมตีแล้วก็โจมตี active เนาะ ปาบ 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 โอเค ก็วันนี้เป็นวันที่ผมอัดไว้ตั้งแต่วันเสาร์เนาะ ก็ Hellfire Flame ยังไม่เข้านะ แล้วผมก็มาตัดวันวันอาทิตย์นะ ซึ่งมันเข้าแล้วผมก็ยังไม่ได้สุ่มนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะข้ามไปก่อนนะ สำหรับเพื่อนๆที่สุ่มแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะ มันโหดหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะ โอเค ซุยริวเราต่อยฟูบุกิตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซุยริวเราต่อยอีก โอ้โห ต่อยคิงไม่เข้าเลยนะ ซอมบี้แมนลุกขึ้นมา สะบั้นแขนอะ อื้อหือ คิงก็ buff ขึ้นมาซอมบี้เลือดเต็มนะโอ้โหฮิวโคตรแรงเลย ซอมบี้ยิงต่อนะ ไล่โจมตีไปอีกหนึ่งรอบคิงเรา buff บ้างนะครับผม กระบองเหล็ก หวดเข้าไปโอ้โหแปดแสนหวดอีก แรงเอาเรื่อง สามล้านนะ คิงโอ้โหแจ้งขึ้นแจ้งเตือนเลย นานเกินนะครับผม ผมคิดว่าเราน่าจะชนะแล้วนะตานี้ น่าจะไม่เกินความคาดหมายนะฮะ รอดูซุยริวเราต่อยปับปับโอ้โห มันไม่เข้าเลย อืมหนึ่งล้าน ต่อยไปต่อหนึ่งล้านหนึ่งล้านโอ้โห ตายยากตายเย็นซะเหลือเกินนะก็ น่าจะต้องกดข้ามนะคิดว่าชนะโอเค ชนะไปเจอกับคุณซุยริวกูเอาจัดนะฮะซึ่งเราน่าจะแตกนะฮะก็ขอเชียร์ คุณเซซิโร่ก่อนนะครับเพื่อเอาแท่งไฟเนาะ โอเคผมก็จะตัดภาพไปตอนที่ศึกดวลเรื่องเริ่มเลยก็แล้วกันนะฮะมาดูกันว่าซุยริว ผมกับซุยริวเขามันจะขนาดไหนนะฮะโอเคจัดไป ครับก็มาต่อกันที่สี่ทีมสุดท้ายนะเราก็เจอกับคุณซุยริวกูเอาจัดนะซึ่งเอาจริงนะครับผมซุยริวเราได้เปิดก่อนก็จริงนะซัดเข้าไปแปดล้านนะมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ซึ่งเราไม่สามารถติดกระดูกหักสีทองได้นะเพราะว่าเขามีจักรพรรดิเด็กนะซึ่ง ค่อนข้างแพ้ทางเลยนะโอเคจีนอสเรา ได้โจมตีไปผมก็ปรับเปลี่ยนทีมนิดหน่อยเนาะให้จีนอสมายิงแบบยิงกระดูกแตกนะ ซึ่ง damage ก็แรงอยู่แต่ว่าไม่ไปถึงแถวหลังนะ ซอมบี้เรายิงห้าร้อยนะ <laughs> กระบองเหล็กฟาดไปเจ็ดแสนนะ คิงไล่โจมตีต่อ ก็ซัดหมัดไปนะที่สองแสนนะแต่ว่ามันไม่ติดกระดูกหักเนาะซึ่งมันเบานะฮะ เพราะว่าเขามีตัวแก้เราเนาะโอเคซัดมา โอ้โหซุยริวก็ต่อยสิบแปดล้านสามสิบล้าน สิบสี่ล้านโอ้โหซึ่งเขามีอาวุธสามดาวนะผมไม่มีนะเพราะว่าผมซื้อไม่ทันนะครับผม คิงก็อาวุธสามดาวด้วยนะซึ่งมันห่างกันเกินไปนะฮะ จักรพรรดิเด็กไล่มาซุยริวตีต่อนะโอ้โหสองล้าน คิดว่าเราไม่น่าไหวนะซุยริวเรา อืมโดนชิบะต่อยมาชิบะบอมนะ โอ้เข้ามาที่ สองล้านเหมือนกัน โดนสับนะ สับคอขาด กระบองเหล็กเราลุกมาฟาดนะล้านหนึ่ง ฟาดไปที่อู้ดูเม็ดเจมซุยริวฮะเต็มหลอดนะฮะใครจะเอาลง น่าจะไม่มีคนเอาลงแล้วนะตอนนี้ ซึ่งเขาไม่ติดกระดูกหักเลยนะซูริวเราต่อยเข้าไป โอ้โห แค่ยังไม่ถึงสองล้านเลยนะผม เราก็ยิงไปครับ สองพัน ซึ่งเราก็น่าจะแพ้แล้วนะ โอเค เราดูไปเรื่อยๆนะ ต่อยเข้ามา โอ้โห เจ็ดล้าน ต่อยอีก ยี่สิบสี่ล้าน ต่อยอีก โอ้โห เรียบร้อยอะ ตาย เหลือกระบองเหล็กตัวเดียว ลุกมาปั่นเรื่อยๆนะ ซึ่งไม่น่าไหวนะครับผม อืม เรายังดิ้นรนต่อนะ โดน โอ้โห โดนต่อยสิบล้าน เรียบร้อยหลับ ก็ตามคาดนะครับผมก็ เป็นคุณซุยริว กูเอาจัดฮะ ได้เข้าไปรอบชิงนะครับผม โอเค อันนี้ <coughs> ก็เป็นคนในกิลด์ทั้งสองคนนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นคุณ เซตซีโร่นะ ที่ได้แชมป์ไป แชมป์ปีศาจนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม